โลกภาษาอังกฤษของนิสาและกริด ทำไมมันยากอย่างนี้นะ กริดบ่นขณะพยายามทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ นิสาพยายามช่วยอธิบาย แต่กริดก็ยังส่ายหน้าอย่างท้อแท้ วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินกลับบ้าน สายตาของกริดก็ไปสะดุดกับป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สีสันสดใส English Planet โลกแห่งภาษาอังกฤษแสนสนุก ในโฆษณา มีภาพเด็กๆหัวเราะ และสนุกสนานกับการเรียนภาษาอังกฤษ โดยมีคุณครูชาวต่างชาติใจดีคนหนึ่งยิ้มให้ กริดเริ่มรู้สึกสนใจเล็กน้อย ดูสิกริดที่นี่ดูน่าสนุกจังเลยนะ เราไปลองเรียนกันไหม นิสาชวนด้วยความตื่นเต้นกริดตะลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็พยักหน้า วันแรกที่ English Planet นิสาและกริดได้พบกับคุณครูลิลลี่ คุณครูชาวต่างชาติที่ใจดี และยิ้มแย้มตลอดเวลา Hello everyone, my name is Teacher Lily. Welcome to English Planet. คุณครูลิลลี่สอนภาษาอังกฤษด้วยเกมสนุกๆ และเพลงที่น่ารักกริดพบว่าการเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดอีกต่อไป เขากล้าที่จะลองพูดมากขึ้น นิสายิ่งสนุกกับการสนทนาภาษาอังกฤษกับคุณครูและเพื่อน เพื่อนส่วนกริดก็เริ่มพูดประโยคง่ายๆได้อย่างมั่นใจ เขาไม่รู้สึกกลัวการทำผิดอีกแล้ว เมื่อถึงเวลาสอบภาษาอังกฤษที่โรงเรียน นิสาและกริดทำข้อสอบด้วยความมั่นใจ พวกเขานึกถึงคำสอนของคุณครูลิลลี่ และคำศัพท์ต่างๆที่ได้เรียนมา และแล้วผลสอบก็ออกมา นิสาและกริดได้คะแนนเต็ม และได้ที่หนึ่งในห้องเรียน พวกเขากอดกันด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวเองมาก